ขออนุญาตสอบถามนะคะเมื่อสักครู่ท่านาานายกแถลงนโยบายทุกนโย,นายบายยกเว้นดิจิตอลวอลเล็ตสรุปแล้วดิจิตอลวอลเล็ตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้ oh. เป็นจริงข้อเท็จจริงอย่างไรขอ,อชี้แจงเลยค่ะ mm hmm. ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิตอลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพักร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านักสินก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณนที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนขอคํำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะส่วนนโยบายของดิจิทัลวอลเล็เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อนความตั้งใจการทำดิจิทัลวอลเล็นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศ แน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ Digital w a l l ล็นั้นเป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบอรของวินัยการเงินการคลังด้วย อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหาอรายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะเป้าหมายคือการกระตุ้นเศรษฐ,ฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะเชิญค่ะ